ที่นี่คือคลองสี่สิบนะครับ
คือกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยด้านบนเขาได้น้ำอยู่แล้วนะครับเราเราเปิดคิวมาเท่ากันหมด แต่เพียงแต่ว่ามันตันอยู่ที่สี่ขีดขวางเท่านั้น
นี่คือกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่มารอดูการทำงานของอบจพิจิตรในการเปิดทางน้ำ ส่งน้ำให้นาข้าว นี่คือน้ำที่ชลประทานนะครับกำลังเร่งสูบน้ำเพื่อส่งน้ำไปยังปลายคลองนะครับ
ครับผมเอกชัดเอี่ยมตาลครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ และบำรุงรักษาดงเศรษฐีครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่คลอง ซี สี่สิบ ครับ คลองนี้จะอยู่ฝั่งขวานะครับของคลอง ซี หนึ่ง นะครับแต่ว่าระยะทางของคลอง ส่งน้ำ ซี สี่สิบ เนี่ยยาวประมาณแปดสิบกิโลนะครับ แต่วันนี้ได้รับการบูรณาการนะครับร่วมกับอบจนะครับซึ่งเอาแมคโครบูมยาวมาลอกนะครับในคลอง ซี สี่สิบ ด้านประมาณด้านท้ายนะครับกมที่ประมาณกมห้า ห้าสิบเจ็ดนะครับ นะฮะเพื่อเพื่อเพื่อให้น้ำที่เรา สูบมาจาก เครื่องชลประทานเนี่ย ส่งถึงนะครับเพื่อ รักษาระบบนิเวศในคลองแล้วก็ อุปโภคบริโภคบางส่วนด้วยนะครับ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ที่กมประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็น้ำที่สูบมาเนี่ยกำลังผ่านกมนี้นะครับแล้วก็รถแมคโครเนี่ย ทั้งสองคันนะครับร่วมมือกันบูรณาการกันในพื้นที่ตามที่อบตบอกนะครับก็คือฝนทิ้งช่วงนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถึงวันที่แปดมิถุนายนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ช่วยเหลือเกษตรกรโดยการนำน้ำบางส่วนนะครับซึ่งเป็นเป็นน้ำที่ที่ส่งมาเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับ
ครับผมนายสุบินศรีบุษกรนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้ท่านนายกได้มอบหมายผมลงพื้นที่นะครับได้รายงานจากท่านกำนันได้รายงานจากท่านขีดน้ำทางน้ำนะครับเช่นต้นไม้ต้นไมยราบยักษ์นะครับเราก็เลยเมื่อวานนี้นะครับท่านกำนันท่านสจในพื้นที่ต่างๆก็ไปขอท่านนายกว่าต้องการแมคโครบูมยาวนะครับมาช่วยเหลือทางนี้เพราะว่าไมระยะ ไมยราบยักษ์เนี่ยไม่สามารถเอาออกได้นะครับซึ่งของชลประทานน่ะก็เอาเครื่องจักรมาช่วยส่วนหนึ่งแล้วแต่แมคโครบูมสั้นซึ่งแมคโครบูมสั้นเนี่ยศักยภาพในการ ลอกคลองกับแมคโครบูมยาวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับท่านนายกก็เลยอนุมัตินะครับแมคโครบูมยาวซึ่งมาช่วยเหลือชาวบ้านตรงนี้
ตอนนี้ผมนายชุติชัยตังสวรรณเป็นประธาน จี เอ็ม ซี ของ สี่สิบ ของดงเศรษฐีครับ ตอนนี้มาได้รายงานท่านผอ.มาบูรณาการน้ำและมีสามตำบลที่เดือดร้อนที่สุดก็คือ วัดขวางทุ่งน้อยท่าบัว ตอนนี้ข้าวรอบนาปีจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มเปิดจากหนึ่งพฤษภา เริ่มมาเป็นรอบนาปีตอนนี้ย่างเข้ามา มิถุนาแล้ววันนี้วันที่สามแล้วครับน้ำก็ยังไม่ถึงในเขตของทุ่งน้อยท่าบัวเดือดร้อนอย่างมากนะครับ